ศึกพรีเมียร์ลีก ประจำสุดสัปดาห์นี้นะครับ คู่ใหญ่บิ๊กแมตช์คู่เอกเนี่ย ไปอยู่ในค่ำคืนวันอาทิตย์คืนพรุ่งนี้ เป็นเกมระหว่างอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันเสาร์ คือค่ำคืนวันนี้ ก็เลยไม่มีคู่บิ๊กแมตช์นะครับ ไม่มีคู่เอกแต่ จ่าฝูงครับ หงส์แดงผู้หังการ จะลงเล่นนะครับ แล้วก็ลงเล่นก่อนอาร์เซนอลแมนซิตี้ เชลซี นะนอตติงแฮมฟอเรสต์อ่ะเป็นโอกาสที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะแข่งก่อนบ้าง วันนี้จะยกพลไปเยือนทีมที่กำลังมาแรงมากอย่างบอร์นมัธครับ พูดถึงบอร์นมัธเจ้าของสมญาเดอะเชอรี่เนี่ยนะครับ เป็นทีมที่ตอนนี้ต้องบอกว่ามาแรงที่สุดของพรีเมียร์ลีก ไม่แพ้ใครมา สิบเอ็ด เกมติดต่อกัน แถมใน สิบเอ็ด เกมที่ไม่แพ้เนี่ยเป็นชัยชนะถึง เจ็ด นัดนะครับ แล้วก็ไอ้ชัยชนะ เจ็ด นัดเนี่ย แม่งชนะทีมใหญ่ๆหมดเลย คือตอนช่วงต้นเนี่ยเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ เท้าความก่อน บอร์นมัธเปิดฤดูกาลนี้แบบกระท่อนกระแท่นนะครับ ห้า นัดแรกเนี่ยชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้น แล้วก็ หนึ่งใน ห้า นัดนะครับ บอร์นมัธแพ้ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์แพ้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ แต่หลังจากนั้นอันโดนี อิไรโอราครับ เริ่มจับทางลูกทีมตัวเองถูกนะครับ ฟอร์มการเล่นก็เข้าที่เข้าทางเข้าเบรกมาเรื่อยๆ เอาชนะได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลแมนซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแอสตันวิลล่าท็อตแนมฮอสเปอร์ชนะหมดเลย เชลซีเสมอนะฮะ แล้วก็ สอง เกมล่าสุดบุกไปขยี้นิวคาสเซิลถึงเซนต์เจมส์พาร์คนะ ก่อนที่จะเปิดบ้านถล่ม นอตติงแฮมฟอเรสต์ห้าประตูต่อศูนย์นี่ต้องยกนิ้วนะฮะ ต้องชูมือ ห้า นิ้วมาประกอบการพูดด้วย เพื่อให้เห็นภาพและได้อารมณ์กับความรู้สึกมากยิ่งขึ้น สองเกมล่าสุด บุกถล่มนิวคาสเซิล สี่หนึ่ง นะครับ เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ ห้าศูนย์ คิดเอาแม่งยิง เก้า ประตู นักเตะที่ฟอร์มการเล่นกระฉูดมากนะ นาทีนี้ก็คือจัสตินไคลเวิร์ดนะครับ เล่นเป็นหน้าต่ำ ตอนนี้แนวรุกของ บอร์นมัธจัดจ้านปราดเปรียวมากออตตาล่าเกมที่แล้วก็ยิงกระจาย นะครับเซเมนโยก็สม่ำเสมอ เอวานนิลสันนะฮะกองหน้าก็หวังพึ่งได้ แล้วก็ที่สำคัญคือจัสตินไคลเวิร์ดกำลัง เข้าฝักฟอร์มร้อนแรงมาก แล้วจังหวะดี มาเจอกับพวกพี่ๆเนี่ย พอดีเลย บอร์นมัธไม่แพ้มา สิบเอ็ด นัด แต่ขอโทษนะฮะลิเวอร์พูล นับตั้งแต่พลาดท่าให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์คาบ้านตัวเอง ในช่วงต้นฤดูกาลแล้ว ก็รันยาวครับ ไม่แพ้ใครเหมือนกัน บอร์นมัธไม่แพ้ สิบเอ็ด นัด พวกพี่ๆบอกว่า เฮ้ยจักรจี้ว่ะ เพราะว่าลิเวอร์พูลนะฮะ ไม่แพ้มา สิบแปด เกมติดต่อกัน สิบแปด เกมติดต่อกันที่ลิเวอร์พูลไม่แพ้ สถานการณ์ล่าสุดนะครับนั่งไขว่ห้างอยู่บนภูนะครับดูแหมจะใช้คำว่าดูหมูกัดกันเดี๋ยวก็จะดูเป็นการบูลลี่ไปนิดนึงเป็นการด้อยค่าอ่ะก็ไม่ไม่เป็นไรนะฮะก็นั่งอยู่บนภูกระดิกนิ้วตีนไขว่ห้างแบบสบายวันนี้ถ้าบุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับบอร์นมัธได้จะทำแต้มทิ้งห่างทีมตามตอนนี้ทีมตามอันดับสองคืออาร์เซนอลตามอยู่หกแต้มถ้าลิเวอร์พูลชนะจะทิ้งอาร์เซนอลเป็นเก้าแต้มพร้อมกับบรรจงถีบความกดดันไปให้พลพรรคเสียนาฏปืนใหญ่ในวันพรุ่งนี้ที่จะเจอกับแมนซิตี้คือถ้าถ้าลิเวอร์พูลเนี่ยชนะได้ทิ้งเป็นเก้าก่อนนะครับพรุ่งนี้อาร์เซนอลกดดันเหี้ยๆคือมันไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกจากเอาชนะแมนซิตี้ให้ได้เพียงสถานเดียวนะครับแต่ตอนนี้ก็เห็นกันอยู่ว่าแมนซิตี้เขาเริ่มเริ่มที่จะกลับมาแล้วเริ่มจะกลับมาแล้วเริ่มเริ่มกลับมาฟอร์มสม่ำเสมอมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันสำคัญตรงนี้นะครับคือถ้าวันนี้ลิเวอร์พูลบุกเอาชนะบอร์นมัธได้หวานเจี๊ยบอะตำแหน่งแชมป์ไม่น่าจะหนีไปไหนนะครับโอเคเข้าใจแหละว่ายังไม่มั่นใจยังมีความกังวลกันอยู่ยังอยากจะวัดกันนัดต่อนัดนะครับแต่ถ้าวันนี้ชนะสถานการณ์มันจะยิ่งเอื้ออำนวยพูดแบบนี้แล้วกันนอกจากจะทิ้งอาร์เซนอลเป็นเก้าแต้มจะทิ้งอันดับสามอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับซึ่งวันนี้ฟอเรสต์จะแข่งก่อนถ้าฟอเรสต์แข่งก่อนก็ไม่รู้อ่ะแต่ถ้าวันนี้ชนะก็จะทิ้งฟอเรสต์เป็นสิบสองแต้มในกรณีที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะในวันนี้นะและถ้าลิเวอร์พูลชนะก็จะทิ้งนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปอีกเป็นสิบสองแต้มโอ้โหแมนซิตี้ตอนนี้ตามหลังบางคนบอกโอ้ยแมนซิตี้กลับมาแล้วเกิดอาการหวาดระแวงนะฮะหวาดระแวงแวงแวง คิดมากไปหรือเปล่าหมอหวาดระแวงเฮียนั่นเพลงพี่โป่งไอ้สัตว์นะเกิดอาการหวาดระแวง ไม่ต้องหวาดระแวงครับนะครับ ไม่ต้องคิดมาก แมนซิตี้ดูเหมือนจะดีขึ้นอาการกระเตื้องขึ้นก็จริง แต่ณปัจจุบันตามหลังผู้พี่ๆเนี่ยสิบสองแต้ม ถ้าค่ำคืนวันนี้หงแดง บุกไปกำชัย ที่ไวทาลิตี้ ก็จะทิ้งห่างแมนซิตี้เป็นสิบห้าแต้ม <laughs> วันระแวง <laughs> ไม่ต้องวันระแวงแล้วนะครับสบายสบาย นะสบายสบายเพราะฉะนั้นเกมนี้สำคัญ เราจะเห็นว่าเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาอาร์เนอ สล็อต ทิ้งเลยนะฮะเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คือแม้ว่าตัวเองแพ้แล้วมีโอกาสที่จะเสียตำแหน่งจ่าฝูงอาร์เนอ สล็อตยักไหล่ฮะยักไหล่แบบไม่สะทกสะท้าน ไม่เป็นไรช่างหัวมันเอาแค่ผ่านเข้ารอบนะครับโดยไม่ต้องไปเพลย์ออฟนะฮะแล้วก็ได้เป็นทีมวางหนึ่งในสองก็โอเคแล้ว นะครับแม้ว่าจะแพ้ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนแต่มันเข้าใจได้คือใช้ตัวสำรอง บวกกับนักเตะ ดาวรุ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่พวกพี่ๆจะแพ้เมื่อกลางสัปดาห์เขาเรียกว่า ทิ้งเนื้อก้อนเล็ก เพื่อที่จะมาเอาเนื้อก้อนใหญ่ นะฮะเนื้อก้อนที่ใหญ่กว่าในวันนี้ ตัวผู้เล่นนะครับสภาพทีมก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายตัวเจ็บก็เหมือนเดิมก็อย่างอย่างโจโกเมสนะครับก็ยังหายเจ็บกลับมาไม่ทันอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมมีเคอร์ติสโจนนะครับที่ไม่น่าจะลงเล่นเกมนี้ได้ เช่นเดียวกับเดียโกโชต้านะฮะคนนี้ก็เจ็บอ่อนๆแดดลงเล่นนัดหนึ่งแล้วก็เจ็บเล่นนัดหนึ่งแล้วก็เจ็บเดี๋ยวคงต้องอาจจะต้องให้พักแบบยาวๆไปก่อนนะยังลงตัวจริงไม่ได้เพราะฉะนั้นผู้เล่นลิเวอร์พูลถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็ดีอย่างใช้ตัวเดิมๆเนี่ยต่อเนื่องผู้รักษาประตูกับพอหมีนะฮะแผง back four เนี่ย แทบจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับทางขวาก็เทรนต์ทางซ้ายก็ร็อบโบ นะครับเฟอร์จิลฟานไดกับโกนาเต้ยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กกลางสามตัวมีแม็กก้าคู่กับกราฟนะฮะแล้วก็มีโซเบอร์เป็นหน้าต่ำแนวรุกนะฮะหน่วยล่าสังหารนำโดย พี่โมนะฮะพี่โมนี่ทางขวาทางซ้ายก็ ลุงพลนะฮะ <laughs> กักโปกักโปขอไปขอไปยอกยอกยอกไอ้สัตว์นะหน้าเป้าก็ใช้ ลูโชหรือลุยดีอาร์สเพราะว่าดาวินนูนเยสเมื่อกลางสัปดาห์ก็มีข่าวว่าป่วยอีก ส่วนบอร์นมัธก็ตัวเดิมๆเช่นกันคือคืออันโดนี ไรโอล่าเนี่ยเขาก็ใช้ผู้เล่นนะครับ ชุดเดิมๆเนี่ย มาตลอด ผลงานก็ดี ที่สำคัญคือเล่นเป็นระบบ มีทีมเวิร์ก มีแบบแผนนะครับบีบ สูง pressing นะครับบทบี้ใส่คู่แข่งเกมรุก ถือว่า มีประสิทธิภาพพอสมควรเลยทีเดียว เฉพาะอย่างยิ่งเกมในบ้านนะครับดีทั้งรุกดีทั้งรับ ปัญหาคือสถิติ head to head ที่เจอกันเองเนี่ย ก็ต้องบอกอีกว่าบอร์นมัธก็เป็นอีกหนึ่งทีมในคอลเลกชันของ พวกพี่ๆนะฮะที่ เจอกันเมื่อไหร่ มักจะ เสร็จ ลิเวอร์พูล นะครับเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยเสร็จลิเวอร์พูลเสมอ แถมไม่ใช่โดนธรรมดา มักจะโดน ระเบิดถังขี้ด้วย คือพูดง่ายๆว่า ไม่ใช่แค่แพ้อย่างเดียวแพ้เยอะนะฮะอย่างเมื่อสองฤดูกาลก่อนเล่นที่แอนฟิลด์เนี่ย ลิเวอร์พูลกดไปไม่มากไม่มายฮะเก้าดอกเน้นๆชนะไปเก้าประตูต่อศูนย์ หรืออย่างเมื่อตอนต้นฤดูกาลที่แอนฟิลด์เห็นไหมฮะลิเวอร์พูล เอาชนะบอร์นมัธแบบไม่ระบมหัวแม่ตีนเลยสามประตูต่อศูนย์ นะ สถิติคู่นี้เจอกันนะครับสิบเอ็ดเกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีก บอร์นมัธชนะลิเวอร์พูลได้แค่ครั้งเดียว นะครับครั้งเดียวก็เกิดขึ้น หลังจากเกมที่ลิเวอร์พูลถล่มแมนยู เจ็ดศูนย์ นั่นแหละต้องพูดเบาๆนะครับ นะพอชนะแมนยู เจ็ดศูนย์ เพื่อมาแพ้บอร์นมัธหนึ่งประตูต่อศูนย์จำถ้ายังจำกันได้เกมนั้นโมซาลาห์ สังหารจุดโทษพลาด นั่นคือเกมเดียวนะครับที่บอร์นมัธชนะลิเวอร์พูลได้ในรอบสิบเอ็ดนัดล่าสุด บอร์นมัธชนะได้นัดเดียว และถามว่าลิเวอร์พูลชนะบอร์นมัธได้กี่นัดใน สิบเอ็ด เกมล่าสุด คำตอบคือ สิบ นัด เยอะนะฮะ สิบ นัด ที่ลิเวอร์พูลชนะบอร์นมัธนะครับ สิบ นัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลชนะบอร์นมัธยิงประตูรวมกัน แค่ สามสิบแปด ประตูเท่านั้นเอง ค่าเฉลี่ยต่อนัดก็ สาม ประตูกว่าๆ <laughs> สาม สามจุดแปด ประตูต่อหนึ่งเกม เพราะนั้น นะครับ วันนี้ โอเคแหละ เล่นที่บ้านบอร์นมัธก็จริงบอร์นมัธเป็นทีมที่เล่นมีระบบมีทีมเวิร์กนะครับ น่ากลัวก็จริง แต่ลิเวอร์พูลชอบนะฮะอย่าลืม นะพวกพี่ๆนี่เขาชอบเลยพวกพวกชวนทะเลาะเขาชอบมากกว่าบอลแบบ ลองนึกดูดิอย่างอย่างอย่างเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ด กว่าจะเอาชนะได้นี่แม่งหืดขึ้นคอกว่าจะยิงได้นาทีที่เก้ามิดนะครับเพราะว่าคู่แข่งเขา ลงไปตั้งรับลึกปิดพื้นที่แน่นหนา ไม่เปิด นะครับไม่เปิดที่ว่างให้ลิเวอร์พูลเนี่ยใช้ความเร็วความหนักหน่วงของเกมรุก มันก็เลยมีปัญหาแต่บอร์นมัธเนี่ยเขาน่าจะมั่นใจ นะพูดง่ายๆว่า ขากัน <laughs> ขากันแน่นอนบอร์นมัธ เล่นในบ้านด้วย ฟอร์มหลังดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีเหตุมีผลที่บอร์นมัธจะแบบอุ๊ยอุดประตูไม่สู้ลิเวอร์พูลในบ้านเพราะฉะนั้นพวกเขาจะชวนทะเลาะ จะเปิดหน้าแรกนะฮะเปิดหน้าแรกไม่ใช่แค่เปิดหน้าแรกธรรมดาด้วยเผลอๆอาจจะมีแบบยักคิ้วหลิ่วตาแบบ <laughs> เนี่ยเปิดหน้าแรกแล้วยักคิ้วหลิ่วตา ซึ่งถ้าทำแบบนั้นกับ หงแดง ก็ สามารถบอกได้คำเดียวนะครับว่า <laughs> เฮีย